มีเก้าตั้ง5 ตัวแล้วมี7 ตัวนะ
โอ้เข้าไป
เบนก็มาถ่าย
อ๋อให้ไหว้แล้วกินก่อนนะ
มอบเลยมอบให้
ให้อาแปะกับ
ให้อาแปะกับแปะกับ
คนละสองกล่อง
ส่ง โอเค
คนละสอง
ขอบใจ
มากนะขอบใจ
มัวถ่ายวิดีโออยู่
ไหนอ่ะ
หนูที่ถ่ายวิดีโอ
อ๋อ
ถ่ายให้แล้ว เดี๋ยวเบนมาถ่ายด้วยไหมมาถ่ายไปส่งไฟฟ้า เดี๋ยว รบกวนเฮียถ่ายให้หน่อยค่ะ
ได้มา ก็ต้องมาอยู่ เหนือลมไม่ได้ แต่ต้องระวังมันลมมันเปลี่ยนที่หนัก
เปลี่ยนทิศกระทันหันระวังดูเปลวไฟ
ของน้องเบน
อ๋อ
มันก็จะไม่โดน
มีสูตร
แต่เขาทำเก่งมากเลยนะ
เย็นมากเลยค่ะ
มันเป็นอากาศที่ดีแล้วแหละ ถ้าเขาไม่ทำอย่างนี้เดี๋ยวก็เซาะไปเรื่อย
ๆหนูไม่เคยเห็นดินงอกอะค่ะ
ก็มันถ้าอีกฝั่งนึงมันแห้งลงมันก็มาแกเกิดนั่นแหละที่แกอยู่ตั้งแต่เล็กๆตั้งแต่ ป้าเธอก็เคยอยู่ โอ๊ต
สวยจังเลย
ที่ว่าเป็นเภสัชไง80 กว่าแล้วนะยังวิ่งแข็งมากเลยอ่ะ
แข็งแรงมากเลยค่ะ
ถ้าเกิดร้านทองตอนนี้ที่จันทร์จะมีสัจจาพร
แค่เอาซอยเจ็ดเอา
แต่ว่าที่นี่
กรุงเทพทำที่
ขอบคุณค่ะ
โรงพยาบาลไหนฮะ
ก็นี่สายแล้วเอารอบเดียว ถ้ามาเช้าหน่อย
โยกจะไปเล่นในที่นั่นน่ะเธอว่าจะไปโยกนะโอ้โหโยกอย่างนี้
แม่แข็งแรงอ่ะ88
โชคดีโชคดี
ใช่วันหยุดก็จะได้หยุดเสาร์อาทิตย์ปิดเทอมอย่างเงี้ยค่ะ
โชคดีนะระวัง
ขอบคุณค่ะ
โชคดีโชคดี
ป้า
เดินมาเดินมา เดินมา
มันจะถ่ายรูปเดินจะสวยมันธรรมชาติ
เดี๋ยวดูสวยให้เด็ก
นี่อย่างน้อยโน่นไปอะไรนะสวนหลวงร9
น้องปาล์มใช่ไหม
น้องนางอ่ะน้องนาง
เขาไปทำงาน
เหรอ ที่เฮียบอยบอกอ่ะที่ว่าเพื่อนไปทำร้านยาที่เขาไม่ได้
อ๋
อ๋
เรียน
อ
ตอนนี้เมื่อวานเพิ่งคุยกันเขาก็เป็น
อ
อ๋อค้าส่งเลยรายใหญ่เลย
เภสัช นั่นแหละบอกเขาไม่ได้เรียนมาทางนี้เขาทำ
ครับ
ครับ
เก่งมากเลยค่ะ
เห็นเฮียบอยพูดถึง
โบทำร้านส่งอยู่บนเหนื่อยมากเลย
เนี่ย
ที่ไหน
ออนน้องนั่นเพื่อนเบนมีของ
ใช่ไม่เสียตังค์แต่ว่ามันจะล็อกไอดีเรา
คือคล้ายๆ
แม่สบายดีเนาะ
เพราะว่าเราจอง
ไม่ค่อยแม่เห็นแม่มาวิ่งอ่ะ
แล้วลำไทยเก๊กอยู่
บอกใครแล้ว
5 ชั่วโมง ถ้าไปแล้วไม่ค้างคืนแล้วต้องไปนั่งรถตั้ง5 ชั่วโมง
มันก็เหมือนแบบว่าไปห้าแล้วก็กลับ
เอาไปถึงก็ดีแล้วก็ขึ้นเครื่องกลับ
ใช่
ว่าแต่ว่าน้ำเชี่ยวเหมือนกันนะคะ
เลย
ขึ้นตอนช่วงเดือน
ว่าขึ้นขนาดนี้เลย
สารพี แล้วล่ะสารพีว่า ไม่ใช่
แต่ว่าตอนนั้นเป็นไปอะขนาดเสาร์2 วันอะ
เนี่ย
เป็นพวกเครื่องเทศอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับคุณหลวง
อ๋อค่ะ
ได้หมด
อย่ามัว